อ่าครับมื้อนี้ สิพามาเฮ็ดหมู หมูใต้น้ำครับผมซื้อซี่โครงมาครับผม หมูใต้น้ำเด้อครับอุปกรณ์ก็มีพริกไทยเด้อครับเด้อ พริกไทยใบมะกรูด อ่า ข่าอ่อนข่าอ่อนข่าแก่ผสมกันครับผมแล้วก็หัว ตะไคร้ หัวหอมแล้วก็รากผักชี ครับผม มาแล้วก็ ใบกะเพราครับผม พริกแห้งแช่น้ำไว้ตำให้มันเป็น โตอันนี้มันครับ มา มาเบิ่งน้ำกันบานครับ ซื้อซี่โครงมา เกือบพอโลครับ เราก็ใส่พวกนี้ก่อนครับ ข่า ตะไคร้ ใส่ไปเลย
บ่ใส่พริกมันตำยาก
ฮะ ข่าตะไคร้อันนี้ลงน้ำกันรดครับนี่แต่ก่อน เพราะว่า เครื่องมันนี่คันใส่หลายก็สิมันก็สิยามมันอะไรมันก็สิได้กินเครื่องมันนำ พวกใบ ใบกะเพรานี่ใส่ทีหลังครับใบมะกรูดใส่ทีหลัง ตำซะก่อนครับ พริกพริก พริกใส่ลงไปเลย เอาเอาเม็ดมันออกแล้วมันก็สิ เอาเม็ดออกนำมันจังบ่เผ็ด จะเป็นสีสัน เนาะตามมา โอ้เหี้ยเว้ย ทดสอบเบิ่งทดสอบเบิ่งเขาเฮ็ดตะไคร้ เขาก็มาดัดแปลงเฮ็ดหมูเอา เครื่องหลายเลยเดี๋ยวนี้
ที่จริงมันต้องตำพริกให้มันแดกก่อนพริกมันแดง
เครื่องหลายที่นี่ พริกหน่อยโพดบ่วะ
พอดี
พอดีเนาะ พริกไทยยังเอาลงที่หลังมันตำบ่ให้มันแหลกพริกไทย มันโคโลโคโลโคโล มาชี อ่ะ ตำจนให้มันแหลกนะครับเข้ากัน อ่าใกล้ที่แล้วครับ
เห็นมันหอมเข้ากันเลย
นี่ ว่ามันบอกว่ามันขมมันขม
ฮะ บ่
อืม ใส่อันนี้ครับ พริกไทยใส่ลงไปเลยซองหนึ่งเลยให้มัน จดจานเลย อ่ะ ใส่นี่เราบ่ต้องตำแหลกมันได ครับ อืม ครับ ตำพอลวกลวกซะก่อนครับพริกไทย อืด นี่ โอเคครับผม สีบเผ็ดเป็นตะบเผ็ดแถววะ จังไดวะบ้านนี้เฮาก็ ขวดเจนี่เนาะ น้ำมันโอ้อันนี้ซอสซีอิ๊วขาว ครับ เสิร์ฟเสิร์ฟลงซะก่อน สองเนาะ โอเคอ่ะ แล้วก็ น้ำมันหอย
น้ำมันหอยจักสอง อย่างละสอง
มันหอย
ที่สีนี่วะ
สีนี่ได้ตัวนี้มันแสบเลย
บ่
เออ <laughs> ตัวนั้นมันสีอันนี้นะ
มันเข้มบ่
เออตัวนี้ออกหวานๆเนี่ย
อันนี้ยังน้ำมันหอยยังวะ
น้ำมันหอยหาอย่างนี่ครับบ่ว่าหาอย่างหรอก
ปลาขาว
เออ ครับ อันนี้ก็สองคือกันครับผม โอเค อ่ะ ผงผงนัว ผงนัวลงไป
จักหน่อยหนึ่ง
เออนี่เด็กสอนมันนะ
เอออยากแซ่บ
<laughs> เสียบหลาย ใส่หลายเสียบหลายบอกเขาว่า
อืมใช้ได้แซ่บหลายพอละ
โอเคอ่ะ ตามด้วย
ใส่หน่อยแซ่บน้อย
รสดีเนาะ
โอเค
อันนี้เอาบ่น้ำตาล ลองมียังวะ
เอาตามมาใส่แล้ว
มันกี่หวานบ่
มันก็หวานอยู่ แต่ว่าอัน
อืม
น้ำตาลนิดกว่ามั้ง
ข้างนอกครับ
มาจากสองอันหนึ่งก็นะ
เออ โอเค
เออว่า คุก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 
คลุกบานครับ คลุกกัน ตัวนี้เอาสิคลุกอันนี้สักก่อนนะครับตัวนี้คือว่าตัวนั้นเขาตำไว้เขาสิ จะเก็บลงมากันอีกเทียนึงนะ
คลุกลงกันเลย
ลงน้ำกันบ่
เออลงกันเลยกวดกวดลงกันเลย
ตัวสิตำแล้วครับ
อืม
อืมครับ
นั่นแหละ
ลงเลย ครับ โอ้ยเครื่องหลายครับ
เครื่องร้านเขาก็กินได้
เครื่องหลายกินได้ตัวนี้
กินกินในเบิ้ลเลย
เอา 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 คุกคุกที่จริงต้องใส่มือมันจะเข้าดี โอ้ย มันหน่อยโพดเลย แนวคุกเขา เบิดเลยล่ะนี่
อืม ได้หมด นั่นแหละน้ำชนิดหนึ่ง
เนาะ เอาตัวนี้แล้วครับ ตัวนี้ที่
เพื่อสดเพื่อสด
ตัวนี้ เดี๋ยวใส่นี่เลยสักวัน
ฮะ
ตัวนี้ใส่หม้อนะครับนี่ ตัวนี้ลงหม้อเลย แล้วก็เอาน้ำเปล่าลงเนี่ย มันจังอันนี้ครับ
พอได้แกะพอได้พอได้สด
อ่า สีสันมัน ครับ คนใส่หม้อเลย ใบกูดลงไง พักก็ลงโดดเลยนี่
ก็อย่างเงี้ยผักกะเพรา
เออ ใบกะเพราใส่เป็น ฮักเครื่องอยู่อ่ะฮักเครื่องนี่
วันนี้ใส่เป็นใบนี้
เออนี่ครับลง ใบมะกรูด แล้วก็กะเพรา
อืม
หยอดมันใส่น้ำเด้อต้องการนี่ หอมหอม กะเพรา กะเพราจังสิมันสิหอมเนี่ย ใส่ลงไปเลยครับ เออเออตอนนี้แหละมันผ้าหอม ปรุงเลยได้นี่แม่นวะ
เออเรียบร้อยแล้ว
เฮาก็เตรียมมันอย่างเดียวเลย <laughs> ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง
รอกินอย่างเดียว
หมูใต้น้ำบ่
อืม
<laughs> หมูใต้น้ำ <laughs> มันสิเป็นมันสิเป็นจังไดครับที่เห็นแต่ไก่ไก่ใต้น้ำ
เอาเห็นแต่ไก่ไก่น้ำ
น้ำพอนี่จ้ะ
ไปอีกก็ได้
อืม
ถ้าเขาอยากสดเนาะ
เอาหน่อยหนึ่งไงน้ำมันเพื่อ
เดี๋ยวมันต้องเพิ่มมันอีกจักหน่อยได้ใช่ไหม
เพิ่มไป
พวกเครื่องนี่เนี่ย
มันกินบ่นัวบ่
เออมันใส่น้ำได้มันก็
บ้าเพราะว่าเขาอยู่เด้ หลายเติบอยู่เด้เครื่องนัวเขา ใส่เบิดเลยครับ
อย่างมันจางน้ำปลากับบริใส่
เก่าหา
เอาน้ำปลาใส่เนี่ยไปยัง
ใส่ ตอนมันสิอยู่อยู่หม้อครับผมนี่ใต้น้ำเขาเอิ้นเบิ่งเด้อ บานนี้ แล้วก็สิเอาน้ำ ตั้งเลยแม่นบ่
อย่างเลย
อ่า
จังเสียทานทีหลังเด้อ
นี่แหละครับน้ำ
หนัง
น้ำอยู่ข้างบน
อืม อืม
น้ำอยู่ข้างบนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวประธานสิกัน
เพิ่มทานใส่
ประธานใส่
นี่แหละเนี่ยอยู่ข้างในพุ่นเห็นอยู่บ่มองกองน้ำ นี่แหละครับนี่ นี่ครับน้ำอยู่ข้างบน ตอนอยู่ข้างล่าง
เอาเขียนใส่ในสิยก
เพิ่มทานแล้วก่อนครับ
ทำมันหน่อยถ้าใส่สองก้อนนี่ก็พอละสุก
เนาะ
อืม
อ่า
จอบอ่ะ
พ่อน้ำเดือดตัวนี้เขาตักน้ำออกครับ
โอ้แตก แม่น
จังอันนี้เดี๋ยวทาเบิ้งครับ ครับ อ่าน้ำข้างบนมันกำลังสิฮ้อนแล้วครับนะกำลังกำลังสิเดือดแล้วครับนี่ เดี๋ยวมันเดือดกว่านี้แม่นบ่
แม่นมันต้องมันต้องกด
เขาจังเอาออกเนาะเปลี่ยนน้ำ
อืม
ข้างบนฮ้อนข้างล่างเย็นครับ
ใจน้อยหน่อย
นี่ครับ โอ้หอมหอมหอม
อืม
ฟิวอย่าว่าใหม่เด้ <laughs> บ้านนี้ขี้หอมใหม่
อืมบ่ไหมบ่ไหมบ่ไหม น้ำออก
อันนี้คือเอาน้ำห้อนออกครับนี่ เอาน้ำออกมันมันห่อนแล้วข้างบนครับ เปลี่ยนน้ำ สิสิเปลี่ยนน้ำนะครับ เอาน้ำ เช็ดจังสี่ สามน้ำเนาะ
สามหน่อย
ลองเบิ่ง
สามหน่อย
เพราะหมู หมูกับไก่อันไหนมันสิเปื่อยกว่ากันหมูแล้วสิเปื่อยเร็วกว่า หมูมันสิอยู่ผีได้ครับอยู่ผีเด้หมูบ่มีน้ำบ่มีหยังครับอันนี้น้ำมันอยู่เทิงครับ นะเปื่อยออกแล้ว
โอ้ออกแห้งว่ะ
แห้งเด้มันเบาเด้เอาน้ำลงแม่
เออ
น้ำลงครับน้ำอันนี้ลงไป ครับเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดแบบนี้จักสามน้ำครับ อันนี้น้ำที่สองเลยครับเด้อ น้ำที่สองนะครับเรื่อยออก เหลือน้ำสุดท้ายบ้านครับเดี๋ยวถามมาเบิ่ง น้ำสุดท้ายคือเอาเนาะ
อืม
โอเคถ้าติดตามครับถ้าติดตามอ่า น้ำ น้ำสามเนาะ
สามสาม
น้ำสามนะครับ มันเป็นจังได เดี๋ยวออก เออ ขีบออกได้อยู่บ่อันนี้หน่อยแดงๆนี่
ใช่
อยู่ไหนบ่จัก พี่น้องเด้อว้าวโอ้ย
เอ้ยสวยงาม
คืออูเลยดิ
เออ
ฮะ
เออเห็นบ่น้ำยังไหลมา
น้ำยังหลายเว้ยสุกอยู่บ่
สุกสุกชิมมึงที่ล่ะ
ใส่เบิ่งเอาสิเบิ่ง
เอาส่วนมา
คุณอยู่ไหนบ่ ว้ายน้ำหลายโพดเอ้ยจอยใส่น้ำหลายโพดบ่จักวะ
เอ้ยไอ้สดจังเว้ย
แต่ว่าคนมักสดก็สิแม่นอยู่ดอก
ไอ้ยังมาใส่สดจังมา
สุดยอดเลยครับหอมว่ะสุกมั้ง
เอา
เปื่อยบ่ตัวนั้นน่ะ
ชิม
มันสิเปื่อยบ่ครับ
พอดีสดจังเว้ยนั่นดิพอดีกูอยู่นี่ เปื่อยเปื่อยเปื่อย บ่ซิมตอนมันน่ะน่ะ
ไป
ฮะ
โอ้แซ่บ
เออ
เอามึงยิงเอาตอนที่ข่อยข่อยทายอยู่
เอาตอนนี้แหละ
เอาตอนมา
เว้ยสุกเลยเว้ย
เปื่อยบ่
เออ อุ้ยมันก็หอนเนาะ
เปื่อยบ่
เออเปื่อยเปื่อย
หันเปื่อยพ่อได้น่ะ
สุกละ เออพอละ
เนาะ
สามน้ำพ่อพี่น้อง
ปื๊ด
จะว่าหัน เนี่ย
นี่
พี่น้องหมูใต้น้ำ แซ่บ อันนี้ใส่น้ำน้ำเล็กหน่อยเล็กหน่อยได้พี่น้องเอาไว้สด ถ้าเห็นแห้งแล้วก็สิได้ของ
แม่น
มันโบตัว
อันนี้กินกับข้าวก็แซ่บ
กินกับข้าวก็แซ่บ
กับแกล้มก็แซ่บ
เฮ็ดเป็นแต่ว่ากินกับข้าวสวยแซ่บครับข้าวเหนียวก็แซ่บ
เออ
เพราะว่าเฮ็ดให้มันเป็น บาดข้าวสวย
เบิ่งครับเบิ่ง
อืมเนี่ยมันเนี่ย เอไว้นี่แหละ
อุ้ย ในหม้อขวดเอาเด้เห็นเบิด
กลัวว่าแต่มันเสีย มันเถอะมันเถอะ
นี่ครับ
มันบ่เห็นมันบ่เห็นอันนี้มันอืม
นี่แหละครับหมูใต้น้ำครับผมถ้า เขามารับชมก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อเกษมพากินครับผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับว่าเห็นยังอีก